น้องนี่เด้อบ้านแม่น้องดานี่ปราสาทสิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่อันนี้คือปราสาทหมู่บ้านแม่น้องดาเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันมีเมมเมมเผาศพพี่น้องเด้อบ้านแม่น้องดายังเผาแบบกองฟืนพี่น้องนี่กองฟืนแบบนี้พี่น้องอันนี้คืออันที่เพิ่นจัดแบบนี้คือเฮาเฮาจ้างอันเฮาเฮาเฮาอันเขาเรียกหยังก็พี่น้องเฮาจ้างพวกที่เขาเจ้ามีโลงศพนะพี่น้องเอาโลงศพมาส่งเพิ่นก็สิมีมีการจัดงานแบบนี้จัดดอกมงดอกไม้ให้แบบนี้พี่น้องสูตรละตกตกลงราคา เจ็ดพัน ห้าพัน แบบนี้พี่น้องเพิ่นก็สิตกแต่งแบบนี้ให้เลยพี่น้องนี่บ่อนเผาเด้อพี่น้องเด้อบางดาก็สิเป็นแบบนี้เพราะว่าอยู่บ้านมันยังบ่ทันมีอันมีอันคันเป็นเมืองไทยเพิ่นก็สิเรียกว่าเพิ่นก็สิเอิ้นว่าหยังพี่น้องอันเตาเผาเนาะพี่น้องเนาะเมมแบบนี้นะพี่น้องบ้านบางดายังเป็นกองฟืนแบบนี้พี่น้องแต่ว่ากองฟืนน่ะเพิ่นสิปิดด้วยผ้าขาวเด้อพี่น้องเด้อนะเพิ่นสิตกแต่งให้อย่างงามพี่น้องนี่เป็นผ้าขาวเลยแบบนั้นนะนี่เวลาเพิ่นเผาเพิ่นก็สิเผาแบบธรรมดาพี่น้องเผาแบบว่ากองฟืนเฮาธรรมดาแหละพี่น้องนี่แต่เพิ่นจะแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อค่ะบางคนถ้าบางคนเพิ่นซื้อโลงศพแพงอาจจะเป็นหมื่นสองหมื่นนี่เพิ่นก็สิจัดแบบงามกว่านี้พี่น้องอันนี้ก็ก็ตามฐานะนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้ตามฐานะเฮาเฮามีเงินจ้างเพิ่นส่ำใดเพิ่นก็เฮ็ดส่ำนั้นพี่น้องนี่เพิ่นก็ประมาณนี้ที่เป็นหลักๆนั่นคือเป็นที่เผาพี่น้องเด้อเผาแต่ละศพละศพนี่สิเผาแบบนี้บ้านแม่น้องดานี่ทางนี้มีแต่ป่าพี่น้องนี่มีแต่ป่าข้างในเขาเขาไปข้างในเนี่ยก็เป็นป่าช้าพี่น้องเพิ่นสิแยกเด้อพี่น้องบ้านแม่น้องดาสิแยกเวลาคนตายตายเจ็บตายป่วยคนตายเจ็บตายป่วยนี่เพิ่นสิเผาแต่ถ้าคนที่ตายแบบว่าถ้าตายแบบรถชนหรือนอนไร้ตายเพิ่นสิฝังอย่างเดียวเด้อพี่น้องบ้านแม่น้องดานี่เพิ่นสิฝังเพิ่นก็สิแยกไปแยกไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องทางฝังเพิ่นก็สิแยกไปทางพุ่นคือที่ตายมีแห้งเนาะพี่น้องว่ายังไงตายมีแห้งเพิ่นก็สิแยกอีกโซนหนึ่งตายเจ็บตายไข้เพิ่นก็สิอีกโซนหนึ่งถ้าเป็นเด็กน้อยตายเพิ่นก็สิแยกอีกโซนหนึ่งพี่น้องได้เป็นอันนี้คืออันเพิ่นหากเฮ็ดแต่พี่น้องนี่เพิ่นก็เก็บเงินกันในหมู่บ้านพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้พระให้หยังอยู่นะพี่น้องเวลาเพิ่นมีสวดมีหยังนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้พี่น้องทางนี้เพิ่นก็สิแจกน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่
จ้า
<laughs> นะทางนี้สาวสวยมาแจกน้ำใช่เลยหลอดเฮ้ย
แล้วเอาหลอดเอาหลอดเอาหลอด
ป้าหลอดก็บ่มีพี่น้องมันแจกน้ำพี่น้องนี่มันสิแจกดีโดหยังน้ำส้มน้ำมะขามพี่น้องแบบนี้นี่เนี่ยอันนี้คือแจกน้ำออก
เดี๋ยวเต็งได้เต็งบ่อยากเขา
เข้าแล้วเรียบร้อย <laughs> ผมบ่อยากเข้ากล้องพี่น้องแต่บ่ทันแล้วเด้อจ้าเห็นทั่วโลกเด้อจ้าอืมเนี่ยเพิ่นกำลังตอนนี้ศพเพิ่นกำลังแห่มาพี่น้องเด้อศพกำลังเริ่มมาพี่น้องนี่คือเขาแจกน้ำลานคนมาพี่น้องมาเผามาหยังเขาก็ต้องแจกน้ำประเพณีเป็นแบบนี้พี่น้องเพิ่นก็สิแจกน้ำแจกน้ำแจกน้ำให้คนที่มาร่วมงานนะพี่น้องเพิ่นก็สิแจกเป็นทางเป็นทางแบบนี้พี่น้องนี่เด้อพี่น้องนี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องนะ เข้าไปข้างในมันก็จะเป็น อันนี้พี่น้องธาตุนี่เป็นที่เก็บกระดูกพี่น้องบางคนเพิ่นก็เก็บกระดูก อยู่นี่ก็มีพี่น้องไว้นี่ก็มี แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็สิเอาไปไว้อยู่ไร่อยู่นาก็มีหลายพี่น้องแบบนี้นี่พี่น้องนี่ แบบนี้คือเป็นพี่เป็นน้องกันได้พี่น้องนี่เรียงๆกันนี่พี่น้องนี่ เป็นพี่เป็นน้องเพราะว่าบ้านแม่น้องณดานี่เอาเข้าวัดบ่ได้พี่น้อง เฮาก็ต้องเอาไว้ตามไร่ตามนาหรือบางคนบ่สะดวกเพิ่นอยากไว้ในวัด เอ้ยบ่แม่นพี่น้องเพิ่นอยากไว้ในป่าช้าเพิ่นก็สิเสี่ยงทายนะพี่น้องเสี่ยงทายโยนไข่ว่าเพิ่นอยากอยู่แบบใดแบบใด เพิ่นก็ยังถือว่าเพิ่นก็ ยังแบบโบราณอยู่พี่น้องบ้านแม่น้องดานะนี่ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องนี่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเย็นสบาย นี่ บ้านแม่น้องดาสิบอกเด้อพี่น้องหมู่บ้านทูน่ะมีสามหมู่บ้านเพิ่นก็สิเผาแต่หมู่บ้านนี่เพิ่นบ่ให้เผารวมกันเด้อพี่น้องสูตรหมู่สามก็ต้องเผาหมู่สามหมู่หนึ่งก็ต้องเผาหมู่หนึ่งหมู่สี่ก็ต้องเผาหมู่สี่แบบนี้พี่น้องเพิ่นบ่ให้มารวมกันแต่บ้านแม่น้องดาเป็นเรียกบ้านใต้บ้านเหนือบ้านกลางพี่น้องบ้านใต้ก็คือเผาแต่บ้านใต้บ้านเหนือก็เผาบ้านเหนือ บ้านกลางก็เผาบ้านกลางพี่น้องเผาบ้านไผบ้านมันพี่น้องคือหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าคุ้มหรือบ้าน น้องดาเนี่ยศพกำลังเริ่มมาพี่น้องเนี่ยเพิ่นมาวันนี้เพิ่นก็สิแจกน้ำแบบนี้พี่น้องเนี่ย เพิ่นก็สิหวานขนมหวานหยังพี่น้องพ่อใหญ่หวานมาดีเลยพ่อใหญ่ <laughs> นี่เพิ่นก็สิหวานมานี่พี่น้อง อันนี้หวานเป็นข้าวตอกแตกเป็นเงินเป็นหยังเด้อพี่น้องเป็นลูกอมพี่น้องเพิ่นก็สิหวานไปหาอันวอนเผาศพพี่น้องนี่ อันนี้นี่เป็นอันที่เพิ่นจ้างมานะพี่น้องเป็นโลงศพนี่แหละเพิ่นก็สิมาซอยยกซอยหยังแบบนี้พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้อง จัวหน่อยบวชใหม่เด้อพี่น้อง นะ บ้านแม่น้องดาสิมีแม่ขาวกับจัวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิแก่มาแบบนี้พี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นใส่หามพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นสิมีรถ รถแบบนี้บริการให้นะพี่น้องเนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ นะ อันแม่ข้าวเนี่ยคือเป็นลูกหลานพี่น้องเด้อ อันนี้คืออันนี้คือในรถในรถอีแตนเลยตอกๆนี่เป็นครัวของคนที่เสียชีวิตแต่พี่น้องเด้อเพิ่นก็จะเอามาเผามายังนะพี่น้อง เพิ่นก็จะขนมาแบบนี้พี่น้อง นี่บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เอ้ยน้อง อันนี้คนในหมู่บ้านของแม่น้องอาดาเองเด้อพี่น้องคุ้มใต้นี่แหละเพิ่นเสีย ก็เป็นญาติๆกันนะพี่น้องเพิ่นเป็นผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเจ็บป่วยด้วยพยาธิ พยาธิของเพิ่นเองแหละพี่น้อง เพิ่นได้เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้พี่น้องแต่บ้านแม่บ้านแม่น้องดาก็คือ แล้วแต่บางคนสิเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อบางคนก็ไว้สองคืนบางคนก็ไว้คืนหนึ่งแล้วแต่พี่น้องเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็หลายคุมื้อนี้ ก็เฮ็ดตามสถานะนะพี่น้องฐานะของเรามีแบบเฮ็ดส่ำใดก็ส่ำนั้นนะพี่น้อง นะเพิ่นก็สิแบกแบบนี้พี่น้อง
อ่ะแต่ว่าฮอดจุดหมายปลายทางเนาะฮอดบ้านฮอดช่องฮอดบ้านเกิดเก่าเมืองหลัง
นี่ชาวบ้าน เพิ่นก็สิมาแบบนี้พี่น้องมาแล้วเพิ่นก็สิมากินน้ำก่อนเพิ่นจะพากินน้ำพี่น้อง
อาจจะได้ก็ขอเพลงไทยเรียบร้อยนะพี่น้องเด้ อ
นี่คนที่มาเผาศพเด้อพี่น้องแต่ญาติพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง มาซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องนี่
อาจะได้มาฮอด อ่าบ้านเป็นแล้วมียังกาขอไปทางเรียกวางน้ำลูกทั้งหลายทั้งพี่ทั้งน้อง
ส่วนมากก็คือเป็นใส่สูทขาวๆเพิ่นสิมาพี่น้องเพิ่นจ้าง เวลาเฮาเฮาซื้อโลงศพ
พี่น้องปองปายมียังกาซอยกัน
เพิ่นก็สิ ในร้านเพิ่นก็สิมาซอยแบบนี้พี่น้องนี่
คนละไม้คนละมือเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
จ้างห้าพันหกพันว่านี่เพิ่นก็สิซอยแบบนี้พี่น้องนี่ก็สิเฮ็ดแบบนี้
เป็นส่วนบุญสุขบุญส่วนอันหนึ่งเนาะที่เราได้
เนี่ยเพิ่นก็สิบริการแบบนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาพี่น้องเนาะบ่คือสมัยก่อนแล้ว
เฮ็ดให้เป็นตั้งเกิดมา ฮอด จุดหมายเพิ่นว่าฮอดบ้านเกิดเก่าเมืองหลังเพิ่นก็ว่าแม่น
เดี๋ยวนี้นี่
มนุษย์คนเฮาเกิดมาก็ต้องมีบ่อนลงแล้วก็มีบ่อนเกิดฮอดเวลานาทีกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยคนก็สิมาเวลามาก็มาแบบนี้พี่น้องมาเต็มแบบนี้
อ่าเบิ่งเด้อผู้ชายเด้อเด้อ
นะลังๆมาพี่น้อง
ผู้ชายไปตะเวนตกเด้อผู้หญิงไปตะเวน
มาคนละ ส่วนมากก็ พากันขี่มอไซค์มาพี่น้องทั้งขี่มอไซค์ทั้งยางนะพี่น้องนี่ มีแต่พี่น้องใกล้ๆกันแหละพี่น้องเพิ่นมาเนี่ย ก็สิมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
คนไปทางหัวเด้อเด้อ
บรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ คนนี่ คนก็สิแบบนี้ ทางนั้นว่าก็สิตกแต่งพี่น้องก็สิตกแต่งให้เฮ็ดให้เรียบร้อยพี่น้อง นะบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องนะ เนี่ยมันก็สิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง อืมก็สิ อ่า ไอ้มันสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง
สามเณร สามเณรและกับแม่ขาวขอนิมนต์เข้าไปทางผลในทางบางไผ่เด้อ มะพร้าวเด้อใช้มะพร้าวโยนบอพี่น้อง มะพร้าว เออมะพร้าวเอามาน้ำขึ้นนี่อยู่ทางนี้ขนาดบอยถือมากเอาทางนี้ก็ได้ เออ
บรรยากาศนะพี่น้อง ก็อีกสักพักพุ่นแหล้วเด้อพี่น้องจั่งสิมีพิธีเผาเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ต้องให้พระเพิ่นสวดอิหยังแล้วก่อนพี่น้อง แล้วเราจั่งได้จั่งได้มีวิธีเผาพี่น้อง บรรยากาศก็เสียงดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าชาวบ้านมารวมตัวกันหลายๆคนพี่น้อง หลายมากหลายฝ่าหลายเมืองเนาะพี่น้องเนาะมาซอยกัน เด้อพี่น้องพระเพิ่นกำลังงาน พระเพิ่นกำลังสิไปวางดอกไม้ธูปเทียนแน่น
เนาะของอ่าพอ
ใน
แม่พูดที่แล้ว
โลงพี่น้องพุ่นนะ
เนาะ
ไปวางไว้บนเพิงพี่น้อง
จองไปจากอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งทุกทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดบ่มีความสุขก็ต้องพาตัวต้องตา
บนเพิงอัน เพิ่นก็สิวางแบบนี้เพิ่นสิให้ครูบา
เออ
พระเพิ่นวางก่อนพี่น้องแล้วก็เป็นแม่
อันนี้ยาก เออ
เป็นอัน
มาแล้วก็พวกเจ้าสิตั้งบนใดบนหกแล้วก็เฮ็ดซะ
เขาเรียก แล้วก็มีพระ พระกับเณรพี่น้อง
เออจากเตรียมบนหก
ที่บวชที่บวชใหม่นะพี่น้องที่บวชจูงพอ
เออ
ที่บวชจูงพอนะ
น้ำเพิ่นจะแจกเรื่องให้เรียบร้อยแล้วก็ยากดอกให้พวกเจ้านี่เออเอา
ที่เพิ่นบวช
ไป เออเอาให้ไม่ออก เออให้มือตาม
อืม เนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องประเพณีบ้านแม่น้องดา
อ่าขอนิมนต์พระราชนนิมนต์ท่านสามเณรบวชใหม่ลูกๆเอ่อสามเณรแล้วก็แม่ขาวต่อหางกันมาโลด
เพิ่นก็สิล้างมือล้าง อิหยังเป็นพระที่เพิ่น ถือดอกไม้ธูปเทียนไปอั่นวางนะพี่น้องนะ
เอ่อ
เพิ่นก็สิล้างมือแบบนี้คือทำความสะอาดนะพี่น้อง
ทางพระอาจารย์ใหญ่เพิ่นเพิ่นกลับเลยเพิ่นป้าหมู่เจ้าได้จังหน่อย
แบบ บ่ให้เอา
จะแม่ป้าสามเณรบ่มีสุภาษิตเด้อค่ะ
สิ่งบ่ดีกลับบ้านนำนะพี่น้องเป็นแบบนี้
อาจารย์เพิ่นว่าป้าแล้ว
เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้
เอามามามาสามเณร
ที่ที่ย่างไปย่างมาหั้นน่ะเป็นเณรน้อยพี่น้องเพิ่นบวชใหม่เด้อพี่น้องเพิ่นบวชจูงพ่อจูงปู่เพิ่นเรียกจูงปู่จูงพ่อเฒ่านะพี่น้องนี่
จะมาวางตู้วางเทียน จับดอกไม้ให้ท่าน เออมา
แล้วเพิ่นก็สิ
อาแม่ขาวต่อหางสามเณรมาลอดแม่ขาวก็ดี
ไปวางเด้อพี่น้อง อ่า แล้วก็ต่อมาเป็นแม่ขาวพี่น้องแม่ขาวก็เป็นลูกหลานเพิ่นอีกพี่น้อง บ้านแม่น้องดายังยังมีแม่ขาวมีจั่วน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นก็สิไปจูงแบบนี้
อ่าตัวบังเพิ่นนิมนต์เพิ่นเด้อเพิ่นกรวดน้ำในผ้า
นี่ แบบนี้เลยพี่น้อง ให้แม่ขาวกับ
ตัวบัง
ยาคูน ที่เพิ่นบวชใหม่วางก่อนพี่น้องจั่งเป็นแม่ขาวแล้วจั่งเป็น
เออเอาน้ำให้เพิ่นแน่ นี่นะน้ำนะเออเอาเพิ่นกรวดน้ำในผ้าให้ตัวบังก็ดี
ฆราวาสธรรมดาคือเราคนที่มาส่ง ส่งสการเพิ่น
อ่าหลังจากแม่ขาวสามเณร
นั่นนี่เพิ่น
แล้วแล้วพอออกแล้วสามเณรบทใหม่ถ่ายรูปก่อน
อืม
แล้วจากที่เชิญแขกเพิ่นเข้ามาเพราะเวลามันจ่อ
อืม พี่น้องแบบนี้เด้อ
เออให้แม่ขาวเพิ่นเข้ามาทูบบางเทียนแล้ว เออให้เพิ่นถ่ายรูปซะก่อนจะออกมาเดียวจะ อ๋อท่านคณะกนำเพิ่นก่อน เอา ทูบบางเทียนก่อน เอาแนะนำเพิ่นแนะนำเพิ่นเด้อ เอาวางแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาก่อนขออนุญาตก็เด้อพี่น้องกองไปเด้อให้ทางเจ้าภาพไปถ่ายรูปแล้วเขาจะเข้าว่างทูบวางเทียน เออขออนุญาตก่อนแป๊บนึง เออเพราะว่า
พี่น้องเพิ่นสิหักไม้หักหยังเพิ่นเพิ่นสิหาไม้หักไม้หักหยังเห็นบ่พี่น้องนี่
เอาขอนิมนต์ก็ได้อาเชิญเชิญท่านมือกลองหรือว่าท่าน
เพิ่นสิหักไม้หักหยังใส่มือคนละ
อ่าผู้ว่าท่านสี่ท่าน
คนละกำละกำละกำพี่น้องเพื่อไปวางใส่บ่อน
เออมียังกะ กาเกียมมาเลย
บ่อนที่เราสิเผาศพพี่น้องเนี่ย คือประเพณีบ้านแม่น้องดาสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เวลาสุดท้ายโอกาส โอกาสสุดท้ายก็แม่น
คนที่เพิ่นมา ที่เพิ่นมา
ทางผู้ใหญ่ที่เท่ากระจากมือไปกับเพื่อนๆครับแหละพี่น้องเอ้ย
มาเผานำนะพี่น้องเพิ่นที่
ส่วนลูกส่วนหลานได้บวชจุ้งนอกขึ้นสู่สวรรค์ก็เป็นลูกเป็นหลานเนาะเพิ่น
ชาวบ้านที่มา มาในงานนี้เพิ่นก็สิหักไม้หักหยังพี่น้องหักคนละเต็มกำกำมือ
อนุรักษ์ไว้ก่อน
เพื่อไปวางในโลงศพพี่น้องไปวางไว้ในกองพร
เป็นพระสุภาในภาพบาเดียว ภาพสุดท้ายก็แม่ลูกมาจากมือไปแล้ว
พี่น้องบ้านแม่น้องดาสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง อันนะขาวขาวๆคือเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกหลานกับผมมียังเนาะมีแต่
เพิ่นก็สิอยู่นี่
บวชน้ำละกา จุงพอใหญ่ขึ้นสู่ผู้แลสวรรค์สัมภาของผู้เฒ่าที่เขาเนาะที่จากเข้าไปแล้ว
หลานเพิ่นเด้อพี่น้องลูกหลานคนที่เพิ่นเสียชีวิตนะพี่น้องนี่
กับบ่มีหยังมีแต่คุณงามความดีที่ฝากฝังไว้น้ำพี่น้ำน้อง
นี่ลูกหลานเพิ่นบวชจูงเด้อพี่น้องเด้อบ้านแม่ดายังมีการบวชจูง
น้ำลูกน้ำหลาน
แล้วก็มีแม่ขาวพี่น้องขาวน้อยแม่ขาวใหญ
ไปแล้วบ่กลับรับแล้วบ่ตื่นเนาะพี่น้องเนาะ
่
เพราะว่าเวลานาทีของคนของธรรมชาติมาฮอดแล้ว
พระก็มีพระน้อยพระใหญ่พี่น้องนะ มีจั่วน้อยบ่ดังเนาะมีจั่วน้อยจั่วใหญ่พี่น้องนี่เด้
ยังให้เพิ่นเว้าถึงความตายของพ่อสก่อนยางเพื่อตื่นมาเช้าเฮ็ดหน้าตื่นมาย่างคือเฮา
มันก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มียังไงยังทุกคนให้สร้างคุณงามความดีนะพี่น้องเนาะมียังก็ดีเด้อ
บรรยากาศ สิเสียงดังไหนจังหน่อยเด้อพี่น้อง เวลาของคนที่เพิ่นพาพาเผาศพพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็ติดตามเข้าไปพี่น้องนี่
สถานต่างๆ ที่สละเวลาโอกาสมาร่วมงานส่งสการ
นี่ชาวบ้านที่มาเผานำกันพี่น้องเพิ่นก็เริ่มหลั่งไหลไปแล้วพี่น้องนี่
พ่อใหญ่ที่ของเรานี้ มียังก็ขอเชิญเขาเบื้องต้นเทียนสว่าง
คือแม่น้องด้าว่าพี่น้องเพิ่นก็สิหักไม้หักหยัง
เอ่อ จะนำไปเพื่อเชิญทั้งพี่ทั้งน้องเด้อ
เอาไปใส่พี่น้องพุ่นนะเพิ่นก็สิไล่ไปเลยพี่น้องพี่น้องบ่ได้มีพิธีหยังมากมายเด้อพี่น้องบ้านแม่น้องดาบ่ได้เล่าประวัติอิหยังทั้งนั้น อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่านี่เพิ่นบ่ได้มาเล่าประวัติความดีความงามอิหยังดอกพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแบบสบายๆพี่น้องง่ายๆบ่ต้องมีพิธีพิตองอิหยังมากมาย
เอารับต่อไปกับ เจ้าภาพ ขอโอกาส
ถึงเวลาเผาก็เผาเลยเลยได้เวลาเผาก็คือเผาเลยเลยพี่น้องนี่
เป็นตั้งนาท่านเจ้าภาพขอไว้ใส่พรบรรดาแขกทุกภาคส่วน
เห็นว่าเพิ่นสิหักไม้ใส่มือพี่น้องไปแบบนี้เดี๋ยวแม่น้องดาก็สิไปทีหลังเพิ่นพี่น้องนี่
ที่ให้ความอุปการะบอกเล่าทั้งนั้นครอบครัว ทั้งของพ่อเฒ่าที่เนาะ
คนก็เริ่มนี่ เป็นแม่ค้าเป็นหยังเพิ่นก็เริ่มสิขึ้นรถ
ที่ได้เสียสละเสาหลักนั้น
ขึ้นรถคือว่าขึ้นรถไปวัดพี่น้องเพิ่นก็ไป
จากหมู่ไปกับบ่มีวันกลับ
ไป ซึกไปหยังพุ่นนะพี่น้องนี่เนี่ยแบบนี้
เพิ่นว่านี้กับผู้ขาเองกับขอตั้งหน้าทางเจ้าภาพขออวยชัยพร
แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ นี่
บรรดาพี่ดาน้องเนาะทุกภาคส่วน
บรรยากาศจะเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อ
กลับบ้านกัน
ชีวิตบ้านๆพี่น้อง
สวัสดิภาพเด้อพี่น้องเด้อ
ที่บ้านแม่น้องดาบ้านเกิดของแม่บ้านแม่น้องดาจะเป็นแบบนี้พี่น้อง
ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งเมื่อผู้คนจะความเจ็บใจผู้ใดความไข่อย่าสุมีเด้อพี่น้องเด้อ
การเจ็บเป็นอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เขาได้ล่วงลับไปแล้วที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้
ให้หมู่เจ้าตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้
แต่ถ้าเป็นเจ้าภาพเพิ่นมีเงินแหน่เพิ่นก็สิเฮ็ด หรูหรากว่านี้จักหน่อยพี่น้องอะแต่นี่เขาก็ตามฐานะของเฮาพี่น้องก็อยู่นำบ้านนำเมืองพี่น้องนี่แหละ
นะ ท่านหมู่เจ้านอนหลับให้หมู่เจ้าได้เงินหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ ท่านนอนตื่นให้หมู่เจ้าได้เงินแสนแบนมือมาให้แก้วมณีโชติโชติให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียด
เพิ่นก็บ่ได้หยังเพิ่นก็บ่ได้ ร่ำได้รวยหยังพี่น้องพอมีกินพอใช้ซื่อๆนี่ เด้อพี่น้องบรรยากาศพี่น้อง
สัพพะกิเลสจังไรให้นี้เดินทางไกลให้หมู่เจ้ามีอายุวันนะสุขะภละมันยืนมันยืนลง
วางดอกไม้ธูปเทียนแล้วเพิ่นก็สิพากันกลับเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้อยู่เผาเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่นอยู่เผาพี่น้อง แต่ว่าส่วนหนึ่งเพิ่นก็กลับเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
ความหวัง
บรรยากาศก็เป็นแบบนี้พี่น้อง
ไปกับพ่อพระ
ก็จะพากันย่างกลับพี่น้องเพิ่นก็จะพากันย่างกลับแบบนี้
เรา
เป็นทางไปเลยพี่น้องนี่เพิ่นก็จะย่างกลับแบบนี้เลย
บอกแล้วนะพูดไปสม
เนี่ยเวลาเพิ่นก็จะย่างกลับเป็นแถวแบบนี้เลยพี่น้องนี่
มาเลยโซคอ
บรรยากาศจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่นี่
แต่ว่าคนเฮามาเห็นกันมื้อนี้ก็ถือว่านี้เนาะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บของ ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บของเก็บหยังนะพี่น้องเพิ่นกำลังสิทำพิธีเผาเลยพี่น้องนี่ตอนนี้เพิ่นก็สิเผา
ผิดพลาดประการใดทางทีมงาน
บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่
ขอโทษขออภัยนำพี่
เพิ่นก็สิเก็บเพราะว่ามันเป็นอันใดเป็นของเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็สิเก็บเก็บไว้พี่น้องแบบนี้เลยนี่
เป็นจังไรหรือว่าเว้า
แล้วเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็จะเอาน้ำมันราดพี่น้องเห็นบ่เพิ่นถือนะ เพิ่นก็ซื้อน้ำมันมา
จะได้หน่วยงานทาง
อืม
ทีมงานกับ
ทีมคือ
เนาะเพิ่นก็จะได้เข้าปฏิบัติ
ทีมงานนี่เพิ่นเพิ่นบริการเลยพี่น้องถ้าเฮาไปเอาโลงศพอยู่ร้านเพิ่นเพิ่นสิจัดการเผาจัดการหยังให้เฮาเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่แบบนี้เลยพี่น้องเด้อ
มันน่าสุขภาพมันยืนมันยืน
เนี่ย แต่ว่าผู้ใดเป็นเจ้าภาพเพิ่นก็อยู่อีกนะพี่น้องเพิ่นก็อยู่อีกเพราะว่าเฮาต้องได้เบิ่งได้แยงนำเพิ่นนะพี่น้องเนี่ยตอนนี้เพิ่นกำลังวางน้ำมันยังพี่น้องเพิ่นกำลังเทน้ำมุงน้ำมันใส่ กองฟืนพี่น้องนี่ กองฟืนหลายๆบ่บ้านเมืองดาสิเป็นแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่า กองฟืนเพิ่นเฮ็ดแบบใดนี่ นี่เพิ่นจะเป็นเฮ็ดเป็นกองๆแบบนี้พี่น้องแล้วเพิ่นก็สิราดน้ำมันแล้วเพิ่นก็สิจุดพี่น้องบ่ได้มีพิธีหยังมากมายเด้อพี่น้องบ้านแม่น้องณดานะ นะ เนี่ยเพิ่นกำลังพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นกำลังวางเพิ่นใส่น้ำมันพี่น้องนะ แบบนี้พี่น้องนี่เพิ่นสิยิงแบบนี้ยิงตะไลบ่เขาเรียกแม่น้องดาบ่รู้ว่าเขาเจ้าเรียกหยังตะไลบ่พี่น้องนี่ นี่เพิ่นสิเล่นซ้าย จุด ตึม นี่เด้อพี่น้องเพิ่นสิยิงใส่แบบนี้ นี่พี่น้องนี่ นี่เพิ่นสิเผาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ บรรยากาศเพิ่นใส่น้ำมันเพิ่นก็สิยิงจวดเลยพี่น้องนี่ นี่เพิ่นสิยิงแบบนี้ไปดีเด้อ พ่อเฒ่าเอ้ยไปอยู่นำพ่อนำแม่เจ้าบ่ต้องห่วงลูกห่วงหลานดอก ไปขึ้นสว่างทันฟ้าไปบองบอเขาป้าบ่ได้ซื้อ เด้อ พี่น้องเพิ่นก็สิเผาแบบนี้เด้อพี่น้องบ้านแม่น้องดา พอเพิ่นเผาได้ชั่วโมงสองชั่วโมงเจ้าภาพเพิ่นก็สิมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นก็สิมีมาเบิ่งเป็นรอบๆๆนะพี่น้องว่ามันไหม้ฮอดไสฮอดไสประมาณนี้นะพี่น้อง แบบนี้เด้อพี่น้องนะ เพิ่นสิเผากลางแจ้งเนาะพี่น้องบ้านแม่น้องดา บรรยากาศนะบ่พี่น้อง รถไถไปแล้วพี่น้อง เพิ่นคายน้ำหมดแล้ว <laughs> เพิ่นคายน้ำหมดเพิ่นก็สิกลับแล้วพี่น้องนี่แล้วเวียกแล้วงานเพิ่นก็สิขึ้นรถแบบนี้ เด้อพี่น้อง บรรยากาศกะเผากลางแจ้งตอนนี้ณเวลาตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าๆพี่น้องตอนนี้เพิ่นเผา